ทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสุดท้าย วันสุดท้ายอาตมาก็เกือบจะสุดท้ายเหมือนกันเมื่อคืนนี้ความจริงมันหลับ แต่ว่าท้องมันกวนก็เลยหลับตื่นแล้วก็หลับไม่ลง วันนี้ก็ขอแนะนำในการเจริญกรรมฐานกับบรรดาแต่พุทธบริษัท อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ที่เป็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์จะได้เข้าใจ การเจริญพระกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนให้สนใจเรื่องศีลให้มาก เพราะศีลนี่เป็นเบื้องต้นที่มีความสำคัญมาก ถ้าศีลบกพร่องสมาธิก็บกพร่องด้วย ถ้าศีลปกติสมาธิก็ทรงตัว เพื่อหากว่าในฐานะที่พวกเราพุทธบริษัทท่านผู้ใด ยังมีอารมณ์ไม่สามารถจะทรงอารมณ์พระโสดาบันได้ เรื่องการบกพร่องในศีลย่อมมีเป็นของธรรมดา แต่ว่าการบกพร่องในศีลก็ขอจงอย่าเผลอให้มากเกินไป เวลาก่อนจะหลับ ให้ทบทวนเรื่องศีล ว่าวันนี้ตั้งแต่เช้าจนกว่าจะถึงเวลาเราเข้านอน ศีลข้อไหนบกพร่องบ้าง เฉพาะศีลห้า ถ้ารักษาศีลห้าให้ค่อยๆให้ตรวจก็พิจารณาเรื่องศีลห้า ถ้ารักษาศีลแปดให้ใคร่ครวญเรื่องศีลแปด ว่าศีลที่ขาบทใดบกพร่องบ้าง ถ้าเห็นว่าบกพร่องบกพร่องเพราะอะไรเป็นเหตุ ก็ตั้งใจว่าวันต่อไปเราจะไม่ยอมบกพร่องในศีล พอตื่นขึ้นมาเช้าตอนเช้าตรู่หรือตอนเช้าก็ตามตื่นขึ้นมา ก็คิดถึงศีลว่าศีลที่เราจะรักษามีกี่สิกขาบท เราวันนี้เราจะไม่ยอมพร่องในศีลเป็นขาด ทำอย่างนี้ทุกวัน การบกพร่องย่อมมีบ้าง เมื่อใคร่ครวญบ่อยๆศีลจะบกพร่องน้อยลงไป นะเข้าถึงที่สุดศีลจะไม่บกพร่อง ศีลที่ทุกที่ขาบทของบรรดาแต่พุทธบริษัทโปรดทราบโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า ต้องอาศัยเจตนาเป็นสำคัญ เราตั้งใจทำลายศีลจึงจะขาด ถ้าไม่มีเจตนาในการพลั้งเผลออันนี้ศีลไม่ขาดให้ทราบโทษตามนี้นะ ก็อย่าไปโทษตัวมากเกินไปวันที่โทษตัวมากเกินไปอย่างวันนี้มีญาติโยมท่านหนึ่งเขียนปัญหามาถาม ว่าขนมก็ดีอาหารแกงก็ดี ที่เขาใส่สุราเจือปนไปด้วย คนรักษาศีลศีลจะบกพร่องไหมเขาถามว่าศีลจะขาดไหม อันนี้ก็ต้องตอบว่าศีลไม่ขาด ศีลถ้าจะขาดได้สุรานั้นต้องมีกลิ่นแล้วก็มีรส มีรสเป็นรสสุราแล้วมีกลิ่นเป็นกลิ่นสุราอยู่ด้วย ถ้าก็ผสมเล็กน้อยเพื่อประโยชน์กับการปรุงอาหารก็ดีเพื่อประโยชน์กับยาก็ดีอย่างนี้ศีลไม่ขาด แต่สิ่งที่ศีลไม่ขาดแต่ว่าเราไประแวงคิดว่าศีลจะขาด ถ้าเใกล้จะตายคิดว่าเรากินอาหารที่ก็ใส่สุรา กินยาที่เขาผสมสุราอาจจะบกพร่องศีลอาจจะขาดก็ได้ใจเศร้าหมอง อาศัยใจเศร้าหมองนิดเดียวเท่านี้ลงนรกได้ทั้งที่ศีลไม่ขาด เข้าใจ ก็รวมความว่าเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าจะรักษาศีลให้คิดว่าเข้าใจตามความเป็นจริงว่าศีลจะขาดเพราะการตั้งใจกระทำแล้วก็ทำสำเร็จผลตามนั้น นี่เรื่องศีลนะ ถ้าศีลทรงตัวดีแล้วเรื่องของสมาธิ วันนี้ก็ขอพูดสั้นๆย่อๆเรื่องพูดย่อๆแต่ละเรื่อง บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ได้เข้าใจ บางท่านคิดว่าเราทำสมาธิได้ใช้เวลาเล็กน้อย นาทีหนึ่งบ้าง2 นาทีบ้างบางทีก็ไม่ถึงนาทีบ้างจิตก็เคลื่อนไป อย่างนี้อาจจะไม่มีอานิสงส์อาจจะคิดอย่างนั้นนะ แต่ความจริงการทำสมาธิของบรรดาท่านพุทธบริษัท สมาธิจริงๆท่านเรียกเป็น3 อย่าง คือ1 คณิกะสมาธิ นั่นแปลว่าสมาธิเล็กน้อยใช้เวลานิดหน่อยก็เคลื่อนไป ข้อที่2อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธินี่มีปีติเป็นพื้นฐานมีจิตใจชุ่มชื่นทรงตัวได้นานหน่อยก็เคลื่อนไป สมาธิที่3คืออัปปนามสมาธิสมาธิมั่นคงอันนี้เป็นฌานสมาบัติ ความจริงสมาธิถึงแม้จะเป็นสมาธิเล็กน้อยเป็นคณิกะสมาธิ คำว่าคณิกะสมาธิก็เป็นอย่างนี้ ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกรู้เข้ารู้ออกแบบนี้แม้แต่นิดหน่อย ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกก็ดี จิตใจไม่ยุ่งกับอารมณ์อื่นรู้เฉพาะลม ขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน ถ้าท่านภาวนาด้วยหรือว่าขณะภาวนาลืมลมหายใจเข้าออก แต่ว่ารู้คำภาวนา ขณะใดที่รู้คำภาวนาโดยที่อารมณ์อื่นไม่เข้ามาแย่งอารมณ์อื่นไม่เข้ามาแทรก ขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิ แต่ก็มันจะทรงตัวได้เล็กน้อยแล้วก็เคลื่อนไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ ถ้าจะถามว่าคณิกาสมาธิที่เป็นฌานโลกียังไม่ถึงขั้นฌาน เป็นการเตรียมตัวเพื่อฌานโลกี อย่างนี้จะมีสงถึงขั้นไหน ก็ขอตอบว่าถ้าขณะที่บรรดาท่านจะตาย ถ้าจิตใจของท่านนึกถึงส่วนที่เป็นบุญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ขณะนึกอยู่นึกนั่นเป็นสมาธิ นึกว่าเราเคยให้ทานกับคน แล้วนึกว่าเราเคยถวายทานกับพระ นึกว่าเราเคยรักษาศีล นึกว่าเราเคยไหว้พระบูชาพระก็ตามนึกถึงส่วนที่เป็นกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งแม้แต่เพียงเล็กน้อย จิตก็จะทรงตัวในด้านของกุศล ถ้ากำลังใจนึกไปประเดี๋ยวจิตก็พล่านไปสู่อารมณ์อื่น จิตอาจจะตกเป็นทาสของทุกขเวทนา นั่นก็หมายความนึกถึงพระนึกถึงทานนึกถึงการฟังเทศน์อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ หรือว่านึกถึงคำภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ นึกได้นิดเดียวทุกขเวทนาเขาครอบงำเจ็บโน่นปวดนี่ ไอ้จิตก็ไปยุ่งกับเจ็บกับปวดพอเอาเจ็บปวดคลายตัวนิดหน่อยก็นึกถึงใหม่ อย่างนี้สลับกันไป ถ้าอาการอย่างนี้ในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเขาถือว่าบาปแทรกไม่ได้ เวลาที่ทุกขเวทนาเกิดขึ้นมันไปยุ่งกับปวดก็ไม่นึกถึงบาป เวลาปวดคลายตัวลงมานึกถึงคำภาวนานึกถึงบุญที่เราเคยทำอย่างนี้ก็ถือว่าไม่นึกถึงบาป จิตน้อมอยู่ในด้านกุศลด้านเดียว ถ้าอารมณ์จิตแค่นี้ท่านตายไปจากความเป็นคน อย่างนี้เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ขั้นชั้นกามาพจรบางชั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นรุกขเทวดาและภูมิเทวดานี่ได้แน่นอน ถ้าจะเป็นอากาศเทวดาก็ต้องดูอาการดูจิตที่นึกถึง ถ้าเวลานั้นจิตนึกถึงพระ นึกถึงทานการบริจาคที่ถวายกับพระ เรานึกว่าเราเคยฟังเทศน์เรานึกว่าเราเคยบูชาพระ อย่างนี้ถ้าตายในช่วงนั้นจะเป็นเทวดาชั้นไหนเป็นอากาศเทวดาทันที ถ้าจิตน้อมต่ำลงมาคิดว่าเราเคยให้ทานกับสัตว์ให้ทานกับคน คนที่รับมีศีลบ้างไม่มีศีลบ้าง มีธรรมบ้างไม่มีธรรมบ้างให้ทานกับสัตว์บ้าง ถ้าจิตน้อมถึงมีสมาธิขั้นกุศลขั้นนี้ก็เกิดเป็นรุกขเทวดาก็ได้พรหมเทวดาก็ได้ นี่ว่ากันถึงสมาธิเล็กน้อยไม่ใช่ไม่มีอานิสงส์ นี่สมาธิเล็กน้อยถ้ามีก็ท่านบริษัทท่านใด ทำไปเรื่อยๆสลับกันไปแบบนั้นไม่ช้าจิตจะเริ่มทรงตัว เวลาที่ทำก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เครียดเกินไป จงอย่าฝืนคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเทศกันแรกกับปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า มีท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นประธาน ซึ่งได้กล่าวว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกิลมถานุโยคกับกามสุขัลลิกานุโยค จงใช้มัชฌิมาปฏิปทา ถ้าจิตของเธอคล่องในส่วนสุดสองอย่างคืออย่างใดอย่างหนึ่ง คำว่าอัตตกิลมถานุโยคนี่แกเครียดเกินไปปฏิบัติตัวนี่เครียดไปใช้อารมณ์หนักเกินไป เร่งรัดมากเกินไป กามสุขัลลิกานุโยคขณะที่ทำสมาธิอยู่อยากได้เกินไปอยากได้ฌานชั้นนั้นอยากได้ฌานชั้นนี้อยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ขณะที่ภาวนา อย่างนี้ท่านบอกว่าจะไม่มีผลในการปฏิบัติเลย ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมณ์กลางๆอารมณ์กลางได้แก่อารมณ์สบายๆขณะใดที่ภาวนาอยู่ก็ดี รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี พิจารณาคือคิดถึงธรรมะที่พระเจ้าทรงสั่งสอนก็ดีอารมณ์เป็นสุข อย่างนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ถ้าอารมณ์เริ่มกลุ้มจิตเริ่มกระสับกระส่ายกดว่าไม่อยู่ให้เลิกทันทีอย่าฝืน ถือว่าได้เท่าไรเอาเท่านั้น เวลาหลังถ้าอารมณ์ใจสบายแล้วก็พอใจเริ่มทำใหม่อย่างนี้จะไม่เสียผล ถ้าเห็นว่าจิตฟุ้งซ่านน่าจะกดอารมณ์ไม่อยู่กดไม่อยู่ก็ทำหนักขึ้นอารมณ์จะกลุ้มจะเกิดขึ้นต่อไปจะเป็นโรคเส้นประสาท นี่รวมความว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บรรดาแต่พุทธบริษัทน่าจะคิด และก็จับคิดจำมาไปปฏิบัติ จะถือว่าเวลาเล็กน้อยนิดหน่อยก็มีหลายท่านที่บอกว่าฝึกสมาธิไม่ได้เพราะจิตฟุ้งซ่าน ความจริงในการฟุ้งซ่านของจิตนั้นมันเป็นของธรรมดา ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามีจิตก็ฟุ้งซ่าน แต่ถึงอนาคามีแล้วจิตอารมณ์ฟุ้งยังมีอยู่ แต่ฟุ้งไม่หนัก ฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัทจงคิดว่าสมาธิคือความดี ความดีที่เราทำได้กับจิตน้อมไปในกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างที่เราแนะนำกันให้ภาวนาถ้าท่านอยู่บ้านจะไม่ภาวนาละ วันนี้เราจะไม่ภาวนาละเราจะคิดว่าตอนเช้าเคยใส่บาตรกับพระ เพื่อตอนเวลาค่ำเคยบูชาพระ เราเคยไปฟังเทศน์ที่วัดโน้นเคยไปทำบุญที่วัดนี้นึกถึงบุญกุศลอย่างนี้ตลอดเวลาจนกว่าจะหลับ ถ้าจะถามว่าอย่างนี้เป็นสมาธิไหมก็ต้องตอบว่านี่เป็นสมาธิ เพราะจิตน้อมไปได้ของกุศลสมาธิเนี่ยเขาต้องการให้จิตน้อมไปได้กุศลฝ่ายเดียว ถ้าจิตนึกถึงการฟังเทศน์ ฟังเทศนี่ได้สามอย่าง ฟังเทศจะรู้สึกถึงนะโมนั่นคือพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ นี่คิดว่าพระธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงเทศไว้พระสงฆ์นำมาแสดง นึกว่าเป็นพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นธรรมานุสติด้วยพระธรรมเป็นธรรมานุสติ ถ้านึกถึงพระสงฆ์ที่แสดงธรรมเป็นสังฆานุสติ เรานึกไม่ต้องภาวนานึกถึงภาพนั้นจนกว่าจะหลับไป อย่างนี้ก็ถือว่าทรงในอารมณ์อนุสติสามอย่างคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอานิสงส์ใหญ่มาก อันนี้นึกถึงทานการบริจาค ถ้านึกว่าการให้ทานกับคนการให้ทานกับสัตว์ อย่างนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน นึกอยู่ไม่ภาวนานึกถึงภาพ เราเคยเดินไปเจอคนอดอยากมีความหิวโหยเราช่วยซื้อข้าวแกงให้ซื้อขนมให้ ตามกำลังที่จะพึงช่วยได้ เห็นสัตว์มีความอดอยากและมีความสงสารก็หาของให้ตามที่จะพึงให้ได้ อย่างนี้ท่านเรียกว่าจาคานุติกรรมฐานกับทานบารมี สองอย่างควบกัน ถ้าหากว่าไปนึกว่าเราเคยใส่บาตรกับพระ เคยถวายของกับพระอย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นสองอย่างเป็นจาคานุติกรรมฐานกับทานบารมีด้วยแล้วก็เป็นสังฆานุสติด้วยเพราะนึกถึงพระ แค่นึกไม่ต้องภาวนาก็เป็นผลขณะที่นึกอยู่นั่นเป็นสมาธิ ความจริงการฝึกสมาธิพระเจ้าต้องการอย่างนี้ ต้องการว่ายามปกติที่ยามว่าง ทั้งที่ไม่ต้องภาวนาก็นึกว่าสิ่งใดที่เป็นกุศล เรานึกถึงสิ่งนั้นให้จิตมันชิน ในเมื่อจิตชินแล้วก่อนจะตายขณะที่ป่วยหนัก เวลาป่วยจะตายป่วยมันใกล้จะตายด้วยป่วยมาก ขณะใดถ้าจะป่วยหนัก เมื่อเริ่มป่วยใหม่ๆมันยังไม่หนัก ให้สังเกตว่าเวลานั้นเริ่มป่วยใหม่จิตจะรวมตัวได้กุศล อารมณ์เริ่มจะเป็นสุขจะไม่เกาะอย่างโน้นอย่างนี้คือจะไม่ยึดถือในทรัพย์สินใดๆจิตจะวางใจจะมีอารมณ์โปร่งคิดว่าชีวิตร่างกายก็จะตายสมบัติใดจะพึงมีกับเราใจสบาย ถ้ามีอารมณ์ใจสบายอย่างนี้ท่านเรียกว่าตอนนั้นเป็นสังขารุเปกขาญาณ ถ้าอารมณ์สังขารุเปกขาญาณวางอย่างนี้นะว่าคิดว่าร่างกายจะตายก็เรื่องธรรมดาของมัน ในเมื่อเราจะตายแล้วทรัพย์สมบัติใดๆของเราก็จะไม่มีในเมื่อเราตายแล้วทรัพย์สมบัติติดตามไปไม่ได้ใจก็วางในทรัพย์สมบัติ อย่างนี้จะเป็นสังขารุเปกขาญาณ มันจะเริ่มทรงตัวน้อยๆถ้าอาการมากขึ้นสังขารุเปกขาญาณก็จะหนักขึ้นจะมีอารมณ์วางเฉยมากขึ้น ถ้าอาการเป็นอย่างนี้ท่านตายเมื่อไรปณิพานเมื่อนั้น ไปไหม ไม่ไปนะไม่ไปก็อยู่บ้านนะ นี่ว่าถึงอารมณ์ปกติที่เราเจริญกรรมฐานเนี่ย การเจริญกรรมฐานอย่าลืมว่าอยู่บ้านต้องภาวนาไหม ก็ต้องตอบว่าถ้าคิดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นบุญเวลานั้นไม่ต้องภาวนาก็ได้ ทำใจให้มันเพลินกับสิ่งที่เป็นบุญกุศล ขณะที่ใจเพลินกับสิ่งที่เป็นบุญกุศลตรงนั้นเป็นฌาน ให้เลือกเอาว่าเราภาวนาเป็นฌานสบายใจหรือว่านึกถึงสิ่งที่เป็นบุญกุศลที่ทำแล้วสบายใจ อารมณ์ใจเราจะไม่เหมือนกัน บางวันจิตใจชอบสงบ วันนั้นถ้าใจชอบสงบเราต้องภาวนาต้องรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าคิดมันจะซ่านเกินไปมันไม่ชอบอารมณ์ไม่สบาย ก็ต้องภาวนา ถ้าบางวันอารมณ์ต้องการคิดเวลานั้นเราภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีมันจะไม่สบายจะมีระวงฟุ้งซ่านขัดกัน ก็คิดถึงด้านสิ่งที่เป็นบุญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างบรรดาแต่พุทธศาสนิกชน ส่วนมากได้เกือบจะเป็นทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ ทุกคนบอกว่าหวังนิพพาน แต่ว่าเราจะไม่ภาวนาละ ก่อนจะนอนเลิกกิจการงานแล้วก็นอนนึก ไม่ภาวนาแทน นึกแทนภาวนา นึกว่าถ้าเราตายจากความเป็นคนชาตินี้ขอพระนิพพานจุดเดียว เพราะว่านิพพานมีความสุขก็ถอยหลังมาถึงความเป็นมนุษย์ ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เราก็ไล่เบี้ยทุกข์กับตัวเอง ว่าตั้งแต่เราจำความได้มามีส่วนไหนบ้างที่มีความสุขจริง ความสุขที่ได้มาแล้วมันไม่ถอยหลังมีไหม มันก็ไม่มี ไล่ไปไล่มาแล้วก็มองเห็นทุกข์ก็คิดในใจว่าในโลกนี้เต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก ได้คิดถึงความเป็นเทวดาและพรหมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ได้มโนมยิทธิถ้าหากว่าเคยได้ไป เคยใช้วิชาระลึกชาติ เคยรู้ว่าตัวเคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมมาบ้างก็นึกดูว่าการเป็นเทวดาก็ดีการเป็นพรหมก็ดีมีความสุข ทำไมเราไม่อยู่ที่นั่นตลอดไป ก็เพราะว่าบทบุญวาสนาบารมีมันอยู่ไม่ได้ต้องกลับมาใหม่ ทีหลังก็รวบรวมใจคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้เขามีชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายตายเขาก็นิพพาน ถ้าใช้อารมณ์นึกอย่างนี้อยู่ในขอบเขตกุศลนะ ถ้านึกถึงสวรรค์ติดจิตมันก็ติดแค่สวรรค์ตายก็ไปสวรรค์ ถ้าเวลาคิดอยู่อย่างนั้นจิตติดใจแค่พรหมตายก็ไปพรหม ถ้าจิตใจคิดอย่างนั้นที่จิตหวังนิพพานโดยเฉพาะเวลาตายก็ไปนิพพาน ถ้าจะถามว่ากิเลสจะไม่หมดก็ต้องตอบว่าเวลาที่คิดในกิเลสมันหมด ขณะที่คิดอยู่อย่างนั้นกิเลสมันไม่มี คนที่จะคิดถึงเรื่องนิพพานได้จิตต้องว่างจากกิเลส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะตาย คนไข้ที่จะตายด้วยเวลานั้นทุกขเวทนามันครอบงำ กิเลสต่างๆถ้าไม่กล้าแข็งจริงๆมันครอบงำจิตไม่ได้ ไอ้ความเจ็บความปวดทุกเวทนาต่างมันเข้ามาบีบหัวใจจนท่านคิดอะไรไม่ออก จิตคิดถึงด้านความรักในการด้านกามารมณ์มันก็คิดไม่ออก ไอ้คิดอยากจะรวยมันก็คิดไม่ออก อยากจะไปฆ่าใครใหญ่โกรธใครก็คิดไม่ออกจะหลงไหลใฝ่ฝันในทรัพย์สินต่างๆก็คิดไม่ออกคิดออกว่าชนรงค์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้หนูเอ้ยเอ็งไปแต่งงานกับบ้านโน้นไหมโอ้ยโอ้ย ไปไหวไหม ไม่ไหวนะ ไอ้หนูเอ้ยทองที่นั่นมีมากไปเอาไหมไปขุดเอาที่โอ้ยโอ้ยไปไม่ไหว นี่ทุกขเวทนามันมากอย่างนี้ ในเมื่อทุกขเวทนามากกิเลสส่วนใดจะเกาะใจได้ เวลานั้นกิเลสทั้งหมดมันเกาะใจไม่ได้มันมีแต่ทุกขเวทนาอย่างเดียว แต่ว่าถ้าบังเอิญอารมณ์ใจของเราเวลาใดที่ทุกขเวทนาเพลาลง จิตแทนที่จับกิเลสกลับจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ เห็นว่าร่างกายเต็มด้วยความทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการอีกเพียงแค่นี้ไม่ต้องคิดมาก แล้วมันก็โอยต่อไป นะ พออารมณ์มันว่างเพลานิดต้องคิดถึงนิพพาน แล้วเจ็บใหม่ก็โอยต่อไป อย่างนี้ตายมาอะไรเป็นนิพพานมานั้นตอนนั้นจิตว่างจากกิเลสใช่ไหม นี่ก็ควรจะจบได้ เวลาเหลือสัก9 นาทีนี่8 นาทีนะ ก็ขอสรุปย่อเรื่องสังโยชน์ อันนี้วันนี้ก็ขอแนะนำเรื่องอารมณ์ธรรมดาธรรมดา ว่าที่บอกว่าคิดแทนภาวนาอันนี้มีความสำคัญมากนะ อย่าไปนึกว่าสู้ภาวนาไม่ได้นะตัวนี้เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาล้วนใช่ไหม ตัวนึกทรงตัวอยู่นี่เป็นสมถะ อารมณ์อยู่ในขอบเขตของธรรมะที่เราต้องการอันนี้เป็นสมถะความเข้าใจในเหตุผลเป็นวิปัสสนาญาณ แล้วต่อนนี้ไปขอใช้อารมณ์เปรียบเทียบในสังโยชน์10ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทวันนี้มีบางท่านมาถามแต่ก็ไม่นั่งอยู่นี่มองไม่เห็นแล้ว มาถามว่าถ้าถึงแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าถึงแล้วตอนนี้ลำบากเหมือนกันนะ อย่างคุณเตลงวิ่งไป10 กิโลแล้วไม่รู้ว่าถึงนี่มันก็แย่เหมือนกัน <laughs> เหนื่อยเกือบตาย มันคิดว่าจะถึงนานแล้วดีใช่ไหม ก็เรื่องฌานโลกีก็ไม่พูดกันนะ ฌานโลกีนี่อย่าหลงไหลใฝ่ฝันให้มาก อย่าคิดว่าเราต้องการทรงอารมณ์ฌานอันนี้ไม่แน่นอนฌานนะ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็เสื่อมให้สนใจโลกุตระให้มาก โลกุตระก็คือพระโสดาบันสกิทาคามี ทั้งสองท่านในตัดสังโยชน์ได้สาม คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉาสามศิลปตปรามาส สำหรับพระโสดาบันสกิทาคามีอารมณ์สกายทิฏฐิตัดได้เล็กน้อย คือว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย วิจิกิจฉาตัดได้คือไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือด้วยศรัทธาแท้ ศีลปตปรามาสรักษาศีลมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าพวกกำหนดสิทธิ์ ตรงความประโสดาบันมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ประมาทในชีวิต ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าทรงอารมณ์ได้อย่างนี้จริงๆก็ถือว่าทรงอารมณ์ของพระโสดาบันไว้แล้ว แต่ว่าอย่าประมาท จงอย่าคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระโสดาบัน ถ้าคิดอย่างนั้นจะมีความประมาทมากเกินไปจะเผลอ ก็คิดแต่เพียงว่าพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีทรงอารมณ์ทรงทำแบบไหนได้เราก็ขอทรงขอทำแบบนั้นตามท่าน คือหนึ่งท่านคิดว่าชีวิตนี้ต้องตายไม่ประมาทในชีวิตเราก็ไม่ประมาท แต่คิดว่าวันนี้อาจจะตายไปเสมอ พอตื่นเช้าขึ้นมาก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แล้วก็พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์ไว้ใจตั้งไว้เพื่อนิพพาน สำหรับพระอนาคามีตัดสัญญาได้อีกสองคือกามฉันทะกับปฏิฆะ กามฉันทะที่ตัดได้คือไม่มีความรู้สึกในกามารมณ์เลย ปฏิฆะอารมณ์โกรธจริงไม่มี นี่เป็นอนาคามี วันนี้มีญาติโยมมาขอให้แก้ไขลูกชายเพราะลูกชายมันขี้โกรธ โธ่ฉันยังแก้ตัวฉันไม่ได้เลย เห็นไหม เพื่อว่าไปแก้กันไม่ได้ตัวแก้เอง ก็ความว่าถ้าเป็นอนาคามีจริงๆนะ หนึ่งไม่มีความรู้สึกในกามารมณ์ไม่มีความรู้สึกจริงๆไปแตะต้องอะไรเข้ามือแตะไม่ท่อน แล้วก็สองไม่มีอารมณ์โกรธจริง เป็นว่าพระอนาคามีตัดสัญญาได้ห้าสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามฉันทะปฏิฆะ แต่ในด้านสกายทิฏฐิของอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก มีความรังเกียจในร่างกายของตัวเองและรังเกียจในร่างกายของบุคคลอื่น นี่รมพระอนาคามีพระโสดาบันกับสกิทาคามียังนะ พระโสดาบันกับสกิทาคามียังไม่รังเกียจร่างกาย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้จะต้องตาย ถ้าอนาคามีนี่รังเกียจร่างกาย ต่อไปถ้าจะเป็นอรหันต์ตัดสัญญาได้อีกห้า คือตัดรูปราคะกับอรูปราคะ คือไม่หลงในรูปฌาน ก็ไม่หลงในอรูปฌานทรงอยู่ได้แต่ว่าไม่หลงไหลไปฝันว่าวิเศษ คือถือว่ารูปฌานกับรูปฌานนี้ยังดีไม่พอ และก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ไม่ถือตัวว่าตัวดีกว่าเขาเลวกว่าเขา ทำตัวคล้ายคลึงกัน แล้วก็ตัดอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านของจิตจิตตั้งใจตรงเฉพาะนิพพาน ตัดอวิชชาคือความหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกออกจากใจ ตั้งใจโดยเฉพาะว่าเราต้องการนิพพานจุดเดียว ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถึงอรหันต์จิตจะเป็นสังขารุเปกขาญาณ อนาคามีเนี่ยเป็นนิพพิทาญาณ เลยไม่รู้เรื่องเลย นี่ นิพพิทาญาณนี่คือมีความรู้สึกเบื่อหน่ายในร่างกายของเราและของเขา สังขารุเปกขาญาณอรหันต์เฉยในร่างกาย เฉยในร่างกายของตนเองด้วยเฉยในร่างกายบุคคลอื่นด้วย คำว่าเฉยร่างกายตัวเองนี่มีความสำคัญ คือร่างกายมันจะแก่ถือว่าธรรมดาที่ร่างกายมันต้องแก่ เพราะมีความรู้สึกตัวอยู่แล้วรู้แล้วว่าร่างกายต้องแก่เป็นธรรมดา มีจิตไม่หวั่นไหวไม่เดือดร้อนเพราะร่างกายแก่ ร่างกายของเราจะป่วย ก็มีความรู้สึกแล้วว่าร่างกายมันต้องป่วยในเมื่อป่วยก็ถือว่าเรื่องธรรมดาของมัน รักษาหายก็หายไม่หายก็แล้วไป ถ้าร่างกายจะตาย ถ้ามันจะตายจริงๆนะ พระอรหันต์ควรจะสบายใจมาก เพราะว่าท่านมีความรู้สึกอยู่เสมอว่านิพพานดีกว่าเมืองมนุษย์ แต่คงไม่ใช่ดีใจเพราะความตายเข้ามาถึง และก็ไม่หนักใจเพราะความตายไม่เข้ามา เพราะเป็นสังขารุเปกขาญาณเฉย เมื่อร่างกายจะทรงตัวก็ทรงไปอยากจะตายก็เชิญตายไป ตายเมื่อไรเชิญก็ไปนิพพานเมื่อนั้น นี่อารมณ์พระอรหันต์ บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาปฏิบัติ จะได้ทราบว่าความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนทรงอารมณ์แบบไหน ก็ย้อนหน่อยเวลาได้1 นาทีครึ่ง ว่าถ้าพระโสดาบันจะมีความรู้สึกว่าคือไม่ลืมความตายชีวิตนี้มันต้องตาย แต่ว่าคงไม่คิดทุกวินาที อย่างที่พระเจ้าถามพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์กล่าวทูลว่าข้าพเจ้านึกถึงความตายประมาณวันละ7 ครั้ง พระอานนท์ท่านเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าบอกว่าอนันทะดูก่อนนนห่างเกินไป ตถาคตนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกเห็นไหม ต่างกัน แต่พวกเราเอาแค่วันละครั้งก็พอมั้ง ถ้าเปิดแล้วไม่ปิดก็ไม่ได้มันรั่วนะต้องปิดด้วยนะ ตอนเช้าลืมตาปั๊บวันนี้อาจจะตายก็ได้นะ ทรงความดีไว้ เพราะก่อนจะหลับหลับแล้วมันจะไม่ได้ตื่นก็ได้นะนึกถึงความตายนะ แล้วก็ทรงความดีเอาแค่สองครั้งก็พอนะเปิดแล้วก็ปิดจะลืมปิดนะ ถ้านึกถึงความตายไว้เป็นปกติจิตจะไม่ประมาทในชีวิตก็คิดสร้างแต่ความดีอย่างเดียว นี่ทุกคนถ้าหวังไปนิพพานก็เป็นของไม่ยาก ถ้าคิดว่าชีวิตถ้าเกิดเพื่อตายตายเพื่อเกิดอย่างนี้มันเป็นทุกข์ อารมณ์ความสุขมันมีเราไม่ต้องการมันอีกไอ้คำว่าไม่ต้องการมันอีกจะมีความสำคัญมากไม่ต้องการร่างกายอีกมีความสำคัญมาก คือว่านิพพานสำคัญตัวนี้ตัวเดียวสกายทิฏฐิตัวเดียว เห็นตัวอย่างที่แต่สอนพระพายะว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป คือร่างกายก็คือรูปที่เรามองเห็น เราไม่ต้องการมาอีกแค่นี้ ตามพระบาลีขั้นสุดท้ายปัสกุลว่าเตสังวูปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั่นจะมีความสุขใช่ไหม คำว่าสงบกายหมายความเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ต่อไปนั่นคือนิพพาน พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเลยเวลาเป็น1 นาทีตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน วันนี้มันจะไปจะไหวไหมเนี่ย